สวัสดีครับอยู่กับช่องวุฒิเขมราชนะครับ พามาชม KOMATSU PC สองร้อยรุ่นห้านะครับ ครับอีกมุมนะครับมุมด้านล่างนะครับผม เอ็น พี อาร์ ออกตัวไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ดูมุมมุมด้านบนนะครับ นี่ก็ดูมุมด้านล่างต่อนะครับ ยังใช้งานได้ดีนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ พอตักดินนี่ไม่มีโหลดเลยนะครับ รถดำวิ่งก็สี่คันนะครับทีมงานนี้ฮะ ก็ต้องขอขอบคุณเสียแต้มมากนะครับที่พาเข้ามาในบ่อดินนะครับถ้าผมมาก็มาไม่ถูกนะครับ เสียศักดิ์นะครับ หรือเรียกกันว่าศักดิ์ Fuso นะครับ ออกตัวไปแล้วครับ อ่า แก้วแก้ว <laughs> เดี๋ยวอีกเที่ยว เดี๋ยวอีกเที่ยว โอ้มันเนาะ <laughs> อ๋อทักทายกันนะครับ ยัง เสี่ยศักดิ์เองเป็นคนอารมณ์ดีนะครับ เห็นหน้าค่าตากันก็ทักทายนะครับผม เราเป็นคนไม่ยิงนะครับ อ๋อดินสวยมากนะครับ พอดินช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะหายากนะครับเพราะว่า ข้าวก็เพิ่งเริ่มจะเกี่ยวนะครับ อ่า ออกตัวไปแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปกับ Fuso นะครับของเสี่ยศักดิ์นะครับแล้วก็ <laughs> แล้วก็ KOMATSU PC สองร้อยรุ่นห้านะครับผมยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องวุฒิเขมราฐด้วยเลยกันนะครับสวัสดีครับ